ปลาดุกผัดฉ่าพี่น้องขา โอ้โหรอบค่ำเบิ่งหน้าค่อยรอบค่ำรอบค่ำ โอ้โห ถ้าเป็นกลางวันจานนี้เป็นของยายจ๋าคนเดียวเลยนะเนี่ย รอบค่ำรอบค่ำ ปลาดุกผัดฉ่า ฝีมือน้องสะใภ้โอ้โหโหโห นะฮะ ตักข้าวราดเลย สุดแซ่บไหม แม่ราดหนูตักกันเลย เรียกยายเนียนหน่อยไหมนะ โอ้ย นี่เลยนะฮะ ไม่ใช่อะไรนะ ถามว่าอิ่มหลายๆแต่ก็ยังสิกินอยู่ <laughs> โอ้ย ยายเนียนเดี๋ยวมากินน้ำเมื่อ แซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะมา
ไม่ลั่นละมันจ้ะ
ไม่หิวเลย ไม่หิวเลย <laughs> อันนี้ถึงเวลากินข้าวแล้วดิ นะฮะ จิบแจมนะฮะคนมากินผักขี้ริ้ว <laughs> โอ้ยเอานำมาได้หลังฉันนะ ผัดปลาดุกผัดชานะคะ2 ชิ้นเนาะ โอ้ยมักขี้กา
บ้านกูซีดยาตายเบิด บ้านมึงปลูกไปกิน
อันหยัง
ยาขาแห้วหมู
สมุนไพร
เจ้าคือซีดยาที่
โอ้เราก็บอกกินกันนาน หลายคน
ว่า
ยกหม้อมา หุงข้าวเราไม่กินนะ ผัดเผ็ดปลาดุก สดๆ
เอา
พี่น้องค่ะ
โอ้กินแล้วเอาจานนี้
เมื่อกี้เรื่องน้ำจิ้มผักขม นี่ถึงเวลากินข้าวหลานตั้งวงโบกกับ นะ
กับลุง
กับลุงได้แล้วนะคะ
ลุงนั่นเนี่ยสอนกิน
โอ้โห
ลุงกินก่อนหรือเปล่าสอนกิน
ลุงกับป้าสอนกินโอ้โหสอนดีมากเลยนะเนี่ย
เขาไม่โทษตัวเองเลยว่าเขาก็อยากกิน
แล้วก็โซจังเลยเรา
โอ้โหลุงกับป้าสอนกินวะท่าน
ตัวอย่างที่ดีมาก
ดีมากๆเลย เวลาเมาขึ้นมาเป็นเพราะป้าและลุงใช่ไหม จบความ จบข่าวความดีไม่มีเลย ยามตายขึ้นมา อะไรนะ
เขาไม่
อ่านประวัติ
ความดี
มีความดี
ดีเลยยังน้อยหลานก็ยัง